อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ นี่ก็ อี พี ที่หกแล้วสำหรับการตามล่าหาเคียวของผมแม่งเอ้ยยังไม่ออกเหมือนเดิมครับกล่องทองอะไรมันจะเกลือขนาดนั่นนี่ โอ้โหย ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาไล่ดวงของเรา กำจัดดวงไม่ดีของเราออกไปนั่นเอง <laughs> ด้วยการสุ่มผล อืมเอาดวงไม่ดีใช้กับการสุ่มผลนี่แหละ ยังไงก็ได้ผลกากๆแน่นอนอืมนี่ uncommon มาเลย ผลอะไร ผลทรายเออเอา common ได้ไหมเอากากที่สุดอะเออ ผลสุดท้าย common เฮ้ยไม่ใช่นี่มัน uncommon หุยเป็นไงเกลือห้าผลเลย ดีมากๆเลยนี่แหละกำจัดดวงไม่ดีของเราออกไปไม่รู้หมดหรือยัง น่าจะยังไม่หมดอะนะ เพราะความเกลือของผมนี่แม่งมันโคตรเยอะเลยกำจัดไม่หมดหรอกดวงซวยของกูเนี่ยแม่งเอ้ยเอาเฮ้ยทำไมมังกรตัวนี้มันหมุนอย่างนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยมันทำได้อย่างไรนี่เฮ้ยนิ่งเลยแสดงว่าเวียนหัวอยู่สิท่านิ่งไปเลย มาแล้วครับเจ้าทะเลตัวแรกของ อี พี เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี้เลย จัดของก่อนเตรียมลุยเฮ้ยเฮ้ยใครมาสะกิดผมวะเฮ้ยทำไมมันขึ้นการต่อสู้วะเนี่ยเฮ้ยคนไหนคนไหนมันช่างกล้าเออ ตัวนี้หรือเปล่านี่ฟีนิกซ์หรออืมสะกิดผมทำไมเฮ้ยเรียบร้อยตายไปดิใช่ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไปกันดีกว่าเจ้าทะเลตัวแรกของวันผมก็ว่ามันน่าจะเกลือนะตามธรรมเนียมของช่องเราแม่งเอ้ยเปิดมาทีไรเกลือตลอด มาแล้วครับแต่เจ้าทะเลเป็นสีแดงสีนี้มันสีแลไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันจะมาเปลี่ยนประวัติของช่องเรากล่องแรกของวันมันต้องไม่เกลือสินะ นี่คือปฏิบัติการอู้งาน <laughs> ไม่ช่วยเพื่อนตีเพราะผมกำลังดูซีรีส์อยู่อ่ะเออหนังใหม่กำลังมาแรงเลย Squid Game อ่ะเออเคยดูกันเปล่าอืมมันเป็นหนังที่สนุกมากๆเลยเออใครเป็นคนเขียนบทว่าเขียนได้ออกมาโคตรดีโอเคตอนนี้เจ้าทะเลใกล้ตายแล้วนะเอาเฮ้ยจุกหนีอ่ะไม่ยอมตายง่ายๆสินะอย่างนี้ต้องตามเฮ้ยมันจุกไปอีกแล้วอยู่ไหนฟะเนี่ยเอาเฮ้ยหายเอาตายแล้วเหรอโหยอืมไหนกล่องแรกของวันแลเฮ้ยแลหาอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย tier หนึ่งโอ้โหเกลืออีกแล้วครับท่านผู้ชมตามธรรมเนียมของช่องเราครับเปิดมาก็ต้องเกลือเป็นธรรมดา ได้ผลอันนี้ด้วยผลเงา เฮ้ยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลยร้านนี้ครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัยและยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียวมีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมายครับแล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทครับร้านนี้เลย Resix Shop ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยเธอไป ไม่รู้กูเศร้ามาแต่ไหนทำไมกูเปิดเพลงนี้วะเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้โหอารมณ์ไหนวะกูแม่งตอนนี้เจ้าทะเลก็เกิดแล้วนะอยู่หลังเกาะโฮนเค้กเลยไปกันเถอะท่านผู้ชม มาแล้วครับกว่าจะบินมาถึงก็ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนนายตีอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอเดี๋ยวเราไปช่วยตีเฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วไม่ช่วยดีกว่าโหยังไม่ได้ airline เดี๋ยวเขาฆ่าผมตายอะเนี่ย เจอคนอู้หนึ่งคนอย่างนี้ต้องจัดการครับนี่แน่ไม่ช่วยคนอื่นตีหรอนี่ต้องฆ่าทิ้งนี่ใช้ผลแสงแต่ไม่ช่วยคนอื่นตีนั่นหมายความว่าอย่างไรเฮ้ยอย่างนี้หนีเหรอไงคิดหนีเชียวนะยังไงนายก็ต้องตายด้วยอยู่แล้วนี่คือวันตายของเจ้าโอหังเรียบร้อยโอ้ยไม่ได้ฆ่าหัวซะด้วยเวลคันน้อยไปเฮ้ยนี่แหละคนอู้งานต้องโดนแบบนี้ครับใกล้ตายแล้วสินะอย่างนั้นก็ตายไปซะเพื่อนๆจัดการมันเออเฮ้ยเรียบร้อยทางเข้าอยู่ทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เหรอไหน tier สามเหอะขอร้องล่ะโอ้โห ต้นคลิปกูก็เกลือไปสองกล่องแล้วนะเนี่ยโอ้โหธรรมเนียมของช่องเรานี่มันขลังจริงๆไม่ให้กล่องแลๆมาเลยได้ผลได้มาด้วยเอามาเย็บความบอบช้ำในใจเหมือนเดิมครับนี่กูไม่เอาทิ้งให้เจ้าทะเลเลยตัวที่สามมันก็เกิดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง set spawn ก่อนเดี๋ยวเราตายแล้วไปเกิดอยู่เกาะโฮนเค้กไม่เอาไม่อยากบินมาไกลเฮ้ยอยู่ใกล้ๆเลยครับเจ้าทะเลเพื่อนๆก็ไปกันหมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียวนี่แหละแม่งเอ้ยช้าชิบหายเลย ผมมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยเจ้าทะเลสีดำซะด้วยเอาไม่ใช่เหรอเอาใช่นี่หว่าเฮ้ยจะตกลงยังไงกันแน่นี่เฮ้ย เดี๋ยวผมถูกน้องๆแซวอีกแม่งเอ้ยเบอร์พี่ตาบอดสีหรือยังไงเนี่ยโอ้ยรับไม่ได้อย่างยิ่งเลย อืมตบไปหนึ่งทีปั่นจิ้งหรีดพิฆาตนี่โอ้โหเฮ้ยเจ้าคำรามปล่อยขี้ปากใส่โคตรเจ็บเลยเอาเฮ้ยกดปุ่มผิดชิบหายเฮ้ยเกือบจมน้ำตายเฮ้ยเฮ้ยโหยินดีนะรอดมาได้แม่งเอ้ยโอ้โหยังไม่ชินกับปุ่มเลยครับท่านผู้ชมเกือบจมน้ำตายแล้วตะกี้นี่แม่งโอ้โหเอาก้อนหินมาแต่ไหนวะนะโอ้โหตกใส่หัวเจ้าทะเลเจ้าทะเลหัวแตกตายเลยเฮ้ยไหนไปดูซิว่าได้กล่องอะไร ตัวที่สามโอ้โหแม่งเอ้ยเกลืออีกแล้วเกลือมาสามตัวติดแล้วเนี่ยเฮ้ยใจร้ายไปเปล่าเกมบ้าเอ้ยได้ผลแลมาด้วยโหยผลไดโนไดโนซอแลดอืมไม่เอามาทิ้งไว้นี่แหละใครจะเอาไหมไม่เอานี่มึงไปก่อนโอ้โอฮูเจ้าเกิดแล้วหรอเฮ้อไปกันเถอะเพื่อนๆสิ่งที่ผมรอคอยมันก็เกิดสักทีนะแม่งเอ้ยรอโคตรนานเลยเออน่าจะปรับเป็นสามสิบนาทีเนาะโอ้โหเป็นชั่วโมงนี่แม่งเอ้ยรอจนท้อ มาถึงคนแรกได้อย่างไรนี่โหยอุตส่าห์อยู่ตั้งไกลเพื่อนๆนะช้ากันจังเลยนะโอ้โหยเกิดปุ๊บก็คำรามขี้ปากใส่ผมเลยเหรอโหยหิวก่อนโคตรเจ็บเลยห่าเอ้ย ไม่อาจคำรามขี้ปากใส่ผมอย่างนี้ก็ต้องเจอนี่ปั่นจิ้งหรีดพิฆาต เจ็บไหมล่ะนี่แน่โหยสะกิดมันอีกแล้วเออนี่ฟันนี่ฟันหลังมันนี่ฟันหลังมันครับนี่ตบมันด้วย กำลังตีเจ้าอยู่ดีๆเลย <laughs> อยู่ๆก็มีมหากาพย์โปโอ้โห โปมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายแม่งเอ้ยเจ้าชักกระตุกเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเจ้าตีลังกาไปนู่นเนอะเฮ้ยหินบ้าอะไรฟะเนี่ยเอาเฮ้ยหายไปแล้วเจ้าทะเลเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นพวกเราจะตีอะไรกันวะเนี่ยแม่งเฮ้ยเจ้าทะเลไม่อยู่เหงาเลยโอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโปลากไปแดกคนเดียวเลยโหแม่งเอ้ยเมื่อไหร่มันจะกลับมาวะเนี่ยเจ้าทะเลเฮ้ยมันเห็นอะไรชักกระตุกอยู่ไกลๆนู่นนะโอ้โหอยู่นู่นเนี่ยเออ เฮ้ยทำไมมาโผล่นี่ไวจังวะเฮ้ยโหยบาเอ้ยโอ้โหม้วนตัวโชว์ซะด้วยโอ้ยโปกี่ตัววะเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหสองคนเลยเหรอโอ้ยสงสารเจ้าทะเลชิบหายเลยต้องมาเจอโปโอ้ยชักกระตุกไม่พักเฮ้ยตายได้สักทีนะเจ้าทะเลเฮ้ยโดนลุมโปขนาดนี้แม่งยังถึกอยู่ได้ไหนโอ้โห กล่อง tier หนึ่งเออโอ้โหแม่งเอ้ยเกลือมาสี่ตัวติดแล้วครับท่านผู้ชมดูเพชรผมเพชรผมแม่งมีสามร้อยแล้วตีตั้งแต่ตีตั้งแต่ผมมีร้อยกว่าเพชรจนตอนนี้มีสามร้อยเพชรแล้วคิดเอากล่องทองยังไม่ออกเลยสามดาบกับเคียวก็ไม่ได้แม่งเอ้ยอะไรจะเกลือขนาดนั้นเฮ้ยแล้วคนในเซิร์ฟมาต่อแถวอะไรกันนี่เจ้าทะเลเกิดแล้วมึงไปได้แล้วเจ้าทะเลเกิดไปตีเจ้าทะเลกันเถอะเฮ้ยเฮ้ยเรือใครวะเนี่ยขอติดไปด้วยละกันอยากนั่งเรือบ้างเปลี่ยนบรรยากาศไม่อยากบินแล้ว รูปด้านข้างที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือเบอร์ donate นะครับ เออผมว่าผมอยากจะ stream มานะ stream หารายได้เสริมแล้วก็เล่นกับน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะนะเออใครอยากจะดู stream ก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะว่าผมจะ stream ตอนไหนเฮ้ยแม่งโฆษณาตัวเองเฉยเลยผมโหยเรือลงในแม่งโคตรเร็วเลยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเฮ้ยเจ้าทะเลตัวสีเขียวซะด้วย สีนี้กล่องทองต้องออกแล้วใช่ปะเฮ้ยลุยกันเลยน้องๆ อย่างนี้ต้องเจอนี่ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตนี่ท่าหากินของผมเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยโดนลูกโป่งน้ำเหมือนตะกี้โคตรเจ็บโคตรแรงเลยเฮ้ยหิวก่อนดีนะฟีนิกซ์มันหิวได้มันก็ใกล้ตายแล้วนะเป็นยังไงล่ะพลังของคนทั้งเซิร์ฟลุมตีแป๊บเดียวตายไหนมาดูกันว่าเราจะได้กล่องอะไรรีบๆเปิดสิครับประตูอยากได้กล่อง tier สามจังเลยเมื่อไหร่มันจะได้สักทีตัวนี้แหละขอละหุยเฮ้ย tier สองนะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอคนอื่นเอากล่องก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปิดคนสุดท้ายลุ้นเอาว่าจะได้อะไรเฮ้ยมีคนได้ฟีนิกซ์ด้วยสองผลเลยเหรอเฮ้ยดวงดีจังนะเอาล่ะถึงเวลาของเราแล้ว เป็นคนสุดท้ายแน่นอนขอละเคียวหรือดาบก็ได้นะเฮ้ยมาต้องมาแล้วแหละเคียวโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมได้เพชรเจ็ดเพชรแล้วก็ผลได้จะเอามาทำไมนี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ เฮ้ยมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปด้วยโอเคเลยเฮ้ยก็ผมมันหล่อดีเลยมาถ่ายรูปเว้ยถ่ายดีๆนะเว้ยถ่ายให้ผมหล่อๆหน่อยนะถ้าไม่หล่อนี่ลบออกเลยไม่เอาต้องเอาผมหล่อๆไว้ก่อนถ่ายยังแอคก่อนแอคก่อนนี่แอคก่อนนี่ มาแล้วครับไหนเจ้าทะเลเฮ้ยสีส้มซะด้วยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบักไปอยู่บนเกาะแล้วนั่นน่ะเอาเฮ้ยจุกหนีไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่างนี้ต้องตามครับ ตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ใกล้ตายแล้วนะอย่างนี้ก็ต้องจัดการมันเพื่อนนี่ช่วยช่วยอีกแรงโอ้โหขี้ปากทำไมมันเหม็นอย่างนี้วะโอ้โหแม่งเอ้ยคำรามทีเดียวหายไปครึ่งหลอดโอ้ยฟรีเด็กโคตรเยอะเลยเซิร์ฟนี่เร็วๆเพื่อนรีบๆฆ่ามันอยากได้กล่องทองแล้วเนี่ยตัวนี้แหละกล่องทองเซนมันบอกเฮ้ยโจ๊กหนีอีกแล้วไม่ยอมตายง่ายๆหรอนี่แน่มันกระโดดถีบเนี่ยปั่นจิ้งหรีดพิฆาตตายสักทีเหอะขอร้องละเออเรียบร้อยครับตายจนได้ประตูทางเข้าอยู่ไหนฟ้า นี่รีบๆเปิดออกขอละกล่องทองเหอะไม่ได้มาหลาย part แล้วเนี่ยเฮ้ยไหนโอ้โห เพื่อนเพื่อนโอ้โห เราได้เกลืออีกแล้วนะ ไหนดูซิเราได้ผลอะไรไหนโหแมกมาเฮ้ยเฮ้ยมีคนได้ผลอันนี้ด้วยผล spirit spirit โหยผลวิญญาณได้ไงวะเนี่ยกล่อง tier หนึ่งได้ได้ผลวิญญาณแม่งเอ้ยดวงดีจะจัดเลย เกลืออีกแล้วครับคลิปนี้ท่านผู้ชมแม่งเอ้ยไม่ได้สามดาบไม่ได้อะไรเลยโหยแม่งเอ้ยคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย